สวัสดีครับ ผมหนูโพธิ์ดำนะ เจอกันแล้วในช่อง TikTok ของพี่ มีคนคนหนึ่งน้องคนหนึ่งเนี่ยถามพี่มาขอมาบอกว่าพี่ครับ ช่วยเล่าประวัติของกบหน้าลายลพบุรีหน่อย กบหน้าลายลพบุรีนะ เป็นพี่น้องพี่ ที่รักกันมาก เจอข้างในถามว่ากบแรงไหม ตัวนี้แรง เก๊แรงจริง ก็ขนาดเรือนจำลพบุรีมันยังเผาเขาเลย นับภาษาอะไรมันย้ายมาอยู่เขาบิน มันยังโดนสาปเลยให้อยู่แต่แดน5แต่ไอตัวนี้นะบอกได้คำเดียวว่า วันที่พี่แกะเสีย เห็นเขาหน้าลายแบบนี้นะ มันนั่งร้องไห้แบบน้ำตาร่วงเลย มันร้องไม่หยุดในบ้านนะ คือ มันรักอ่ะ มันนับถือมันรักพี่แกะ เพราะว่าเขาช่วยเหลือเรามาเยอะ นะ และปัจจุบันนี้กบหน้าลายเนี่ยก็เปิดฟาร์มเลี้ยงสารพัดสัตว์นะ แต่ไม่ได้มี แบบครบอ่ะ พวกอูฐเอิดอะไรพวกนี้ไม่มีช้างเชิงไม่มีนะ จะมีแต่พวกกระต่าย พวกปลา พวกกุ้งอะไรพวกเนี้ยนะ คือมันเลี้ยงชิบหายไปวอดเลย มันทำขายหมดเลย เนี่ยคืออาชีพของเขา ตัวนี้นะพี่บอกได้คำเดียวว่า แก๊งเขาเนี่ยดังมากลพบุรีนะ ไอ้แก๊งเทวดานะ และเนี่ย คือประวัติของกบหน้าลาย โลโก้กบโพธิ์ดำขอบคุณมากครับสำหรับคอมเมนต์นี้และฝาก ติดตามพี่ในช่อง TikTok ของพี่ด้วยและ YouTube ของพี่นะ และอย่าลืมเลยที่ขาดเสียไม่ได้คือผู้ใหญ่ใจดีของพี่ เข้าไปใต้โปรไฟล์ TikTok พี่เลยนะ กดลิงก์เข้าไปนะครับผม Line @FMW168 พี่คนนี้เขามีแต่ให้จัดไปอย่าให้เหงา แล้วเดี๋ยวเจอกันในการตอบคอมเมนต์ครั้งต่อไปไปแล้วนะจ๊ะ